ดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ย่านปทุมธานีนะคะ ชื่อ Breadtory Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่แนวมินิมอล น่ารักน่ารักค่ะ ร้านเป็นสีขาว แล้วก็ ผสมกับไม้โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแบบมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลย สามารถถ่ายรูปได้แบบเก๋ๆเลยค่ะ ก็ถ่ายรูปประมาณ สิบแปด ล้านรูป รัวๆชัตเตอร์เลยค่ะ เพราะว่าถ่ายมุมไหนก็น่ารัก ที่ร้านนี้ แล้วก็ในร้านเนี่ยก็จะมีพวกกาแฟที่แบบเป็นรสชาติแปลกใหม่อะค่ะ อย่างกาแฟผสมสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นขนมปังน้ำผึ้งอะไรต่างๆ แบบดูหอมน่ากินมากเลยค่ะ ถ้า สนใจมาเที่ยวได้นะคะ เป็นร้านที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ่ายรูปที่ร้านนี้รับรองได้รูปเก๋ๆกลับไปแน่นอนเลยค่ะ จบกันแล้วนะคะกับ Breadtory Cafe คาเฟ่ย่านปทุมธานีนะคะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ